สวัสดีค่ะ กิ๊กจาก MasterChef ประเทศไทยซีซั่นหกนะคะ คลิปนี้กิ๊กจะมาย้อนพูดไปถึงจุดเริ่มต้นของการเข้ามาเป็นผู้เข้าแข่งขันรายการ MasterChef อาหารไทยค่ะ เรื่องมันมีอยู่ว่ากิ๊กเองเนี่ยก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับอาหารลงช่อง YouTube เล็กๆของตัวเองไว้สักระยะหนึ่งแล้ว เพื่อส่งเข้าสมัครออดิชั่นในซีซั่นห้านะคะ แต่ก็ไม่ได้รับการคัดเลือกค่ะ จากนั้นก็มีทำต่อมาบ้างไม่กี่เมนูค่ะ จนถึงวันที่ฟ้าเปิดค่ะ จังหวะของเราน่าจะมาถึงแล้วหรือเปล่านะ MasterChef ซีซั่นหกรับสมัคร home cook อาหารไทย ไอเรานี่ก็ลังเลค่ะโน่นนี่นั่นว่าจะส่งหรือไม่ส่งดี เพื่อนๆรู้หรือเปล่าคะว่าการอัดคลิปทำอาหารเนี่ย เพื่อที่จะได้รับการคัดเลือกหรือสมัครเข้าทำอะไรสักอย่าง มันต้องผ่านกระบวนการคิดตั้งแต่การใช้เวลาคัดเลือกวัตถุดิบ การลงมือทำ การตัดต่อ การอธิบายโน่นนี่นั่นกว่าจะมาเป็นคลิปสั้นๆคลิปหนึ่งได้ หลังจากลังเลอยู่สักพักว่าจะส่งหรือไม่ส่งดี ความมีลูกบ้าของตัวเองก็บังเกิดตอนพักกลางวันวันที่ ยี่สิบสอง มีนา สองห้าหกหก จำได้ว่าวันนั้นนั่งอ่านหนังสือในห้องสมุดเพื่อเตรียมตัวสอบ แต่ใจมันก็ว้าวุ่นนะนะ จะส่งหรือไม่ส่งดี คลิปอาหารก็ไม่ได้ไทยจ๋าซะด้วย แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจส่งจ้า ส่งไปแบบไม่คิดอะไรมากค่ะ เพลงพี่เบิร์ดลอยมาเลย แต่การแพ้เพราะไม่เคยได้ลงแข่ง น่าเสียดาย น่าเสียดาย ซึ่งเมนูที่กิ๊กส่งสมัครนั่นก็คือ มัสมั่นแซลมอนเวลลิงตัน เป็นเมนูที่ได้แรงบันดาลใจมาจากบีฟเวลลิงตัน แต่เราก็แอบคิดเผื่อคนที่ไม่ทานเนื้อ แล้วก็อยากจะทำให้มันแตกต่าง ก็เลยถือกำเนิดเมนูนี้ขึ้นมา และนั่นแหละค่ะ ความว้าวุ่นเป็นเหตุ พอส่งไปแล้วเราก็โล่งใจ อย่างน้อยๆ เราก็ทำอะไรสักอย่างแล้ว ผลจะเป็นยังไงตอนนี้กิ๊กไม่คิดค่ะ เพราะถือว่าเราได้ทำหน้าที่ในส่วนของเราเสร็จสิ้นเรียบร้อยดีแล้ว ผลจะเป็นยังไงนั้นเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการและทีมงานที่เกี่ยวข้องค่ะ นี่ไงหน้าตาของมัสมั่นแซลมอนเวลลิงตันของกิ๊กค่ะ เมื่อส่งคลิปแล้วทีมงานก็จะให้เรากรอกแบบฟอร์มที่เป็นรายละเอียดส่วนตัวเรา เผื่อไว้ให้ทีมงานติดต่อกลับ กลับมาที่ part ของการอ่านหนังสือสอบ อายุอานามขนาดนี้แล้วกิ๊กยังไม่ผ่านเนติบัณฑิตเลยค่ะ แต่คงไม่มีใครแก่เกินเรียนเนาะ และในช่วงสัปดาห์ที่กิ๊กเดินทางไปอ่านหนังสือสอบถึงสำนักอบรมศึกษากฎหมายแห่งเนติบัณฑิตยสภาที่ตลิ่งชันนั้น ฟ้าก็เปิดจริงๆด้วย กิ๊กได้รับการติดต่อกลับจากทีมงานรายการ MasterChef ประเทศไทย ให้ไปทำอาหารต่อหน้าคณะกรรมการและทีมงานที่วิทยาลัยดุสิตธานีบางนา นัดหมายวันที่ แปด เมษายน สองห้าหกหก เราก็รีบสิคะงานนี้ บ้านไม่ได้อยู่กรุงเทพซะด้วย เครื่องครัวเอยใดเอยต้องหาซื้อใหม่เกือบหมด อาศัยหอพักของพี่เป็นที่ซ้อมทำอาหาร ซ้อมไปกังวลไป กลางวันอ่านหนังสือ ตกเย็นมาซ้อมแบบตามมีตามเกิดไปก่อน โอกาสมาเคาะประตูขนาดนี้แล้ว จะไม่ไปได้ยังไงใช่ไหมคะ แล้ววันที่ต้องไปทดสอบก็มาถึง กิ๊กมาในเมนูซ่าเป็ด ซ่าเป็นอาหารของทางภาคเหนือ นิยมทำกับเนื้อวัวเนื้อควายสดๆ แต่กิ๊กเอามาแปลงร่างเป็นอกเป็ดแทน ถ้าจำได้เมนูนี้กิ๊กเก็บไว้เป็นเมนูแข่งรอบชิงชนะเลิศด้วยนะ แต่แปลงร่างอีกทีให้เป็นเมนูอีสานเปลี่ยนซ่าเป็นอ่ำแทน หลังจากทำอาหารเสร็จก็ present จานอาหารต่อหน้าเชฟ แล้วเชฟจะชิมอาหารของเรา จากนั้นก็เข้าห้องสัมภาษณ์ เสร็จสิ้นการออดิชั่นที่วิทยาลัยดุสิตธานีในวันนั้น และในวันต่อมาวันที่ เก้า เมษายน กิ๊กก็เดินทางมาสอบ สาขาวิชา กฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาที่สำนักอบรมศึกษากฎหมายแห่งเนติบัณฑิตยสภา เสร็จสิ้นภารกิจคู่ขนานแล้วไอ้เสือ จากนี้ก็รอลุ้นผลทั้งสองอย่าง กลับเชียงใหม่ไปทำหน้าที่ของตัวเองต่อ ไว้เรื่องราวต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เจอกันคลิปหน้าจ้า